กันครับนี่ครับ ก็ ใส่ <laughs> เป็นตัวช่วยในการสูบรถนะครับไม่ต้องไปสูบที่ร้านก็ได้ครับนี่ ครับยางมันแบน มันแบนเยอะเลยครับผมก็ เราก็เสียบปลั๊กเฉยๆครับแล้วก็เอาแค่สายตัวละ20 บาทนะครับมาต่อใส่ตรงนี้เลย ครับ ตรงนี้จะเป็น รีเลย์กับ overload ครับอยู่ตรงนี้อย่าไปจับมันนะครับมันมีไฟอยู่แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรจับได้ นะครับเราก็สังเกตเอานะครับ <coughs> นี่ไม่มีที่วัด เนาะ ไม่มีที่วัดนี่ครับมันจะแบนอย่างเงี้ย ดูว่าสังเกตดูว่ามันตึงขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็สูบไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับเป็นรถเจาะบาดาลครับ ซื้อไว้ เพื่อใช้งานนะครับเจาะของตัวเองมั่งของคนอื่นมั่งนะครับ มันจะมีสายตรงนั้นครับที่ว่ามันมักจะแตกนะครับแต่ว่ามันหลุดเฉยแต่นี้ยังไม่เห็นแตกนะครับเพราะว่าผมสูบ รถอีแตนรถ ปิกอัพนะครับ แม้แต่รถหกล้อนะครับผมก็เอามาสูบมันก็ใช้ได้ครับมันก็ แรงอัดมันอัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ปื๊บไปทีเดียวนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้นี่ครับเริ่มแข็งนะครับนะ สังเกตว่า ล้อมันตึงขึ้น สูงขึ้นนะครับนี่ฮ่า <coughs> สุดยอดแล้วครับ เป็นบรรยากาศ กลับบ้านนะครับสำหรับช่องเกษตรอีสานไม่ได้ซ่อมพัดลมเนาะขอบคุณเพื่อนซ่อมพัดลมท่านนะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ที่ยังกดติดตาม ไม่หลบหนีไปไหนนะครับถึงว่า จะถ่ายบรรยากาศจะถ่ายนู่นนี่ให้ดูนะครับเพื่อนก็ยังดูกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ หลายคนไม่มีโอกาสนะครับได้กลับบ้านเท่าไหร่นะครับก็ชมบรรยากาศรอบบ้านเนาะนะครับ <coughs> นี่ครับ เสียงนกเสียงกาเสียงอะไรร้องเต็มเลยครับ นะครับเริ่มแข็งแล้วครับเห็นไหมตึงขึ้นมาเลยครับนี่ไม่ต้องไปสูบที่ร้านครับบางร้านก็ไม่ค่อยอยากสูบให้เรานะครับเหมือนแปลกมาก นี่ลมเข้าครับตรงนี้จะเป็นลมออกลมเข้าไม่อยู่รูเล็กนี้ครับเนี่ยดูดปื๊ดแล้วก็ออกไปทางนู้นแต่มันมีน้ำมันนะครับมีเวลาเราจับน้ำมันจะหกนี้จะพยายามให้มันชี้ขึ้น ให้มันชี้ขึ้นครับนี่แข็งแล้วครับเนี่ย ปกติแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวผมเอาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ กับผมประมาณ5 นาทีครับนี้ผมก็จะพอละผมกลัวสายตอนนั้นมันแตก พอแล้วก็ปิดไฟเลยครับเนี่ย ปิดเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออก นี่ครับแค่นี้เองครับผมง่ายมากนี่ก็ นี่ครับเสียงโป๊กครับผมนี่ ครับ ไม่ได้โม้นะครับแต่ว่าสูบได้จริงๆครับนี่ไม่ร้อนเลยครับ มันจะค่อยอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปทีละน้อยนะครับอย่าใช้เวลาแต่ดีกว่าเราไปขึ้นรถไปหาสูบข้างนอกเนาะ ก็เก็บเล็กเก็บน้อยนำฝากเพื่อนช่างทุกท่านนะครับก็อย่าทิ้งนะครับ ไม่ต้องขายก็ได้ครับเก็บไว้เลยนะครับไว้ใช้ง่ายๆซื้อสูบ20 บาทก็ดึงเอาสายออกตัวนี้ ครับ เราร้อนๆนิดนึงครับแต่ว่ายังเหนียวอยู่โอเคสูบจักรยานที่สบายนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ